สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้สวทอุดรธานีครับ โดยผมนายฉัตรชัยเคนสุวรรณทีมข่าวสวทอุดรธานีขอนำคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ไปพบกับสุดยอด OTOP ประหยัดพลังงานของดีเมืองอุดรธานี สินค้าคุณภาพจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอิ่มสุขอำเภอสร้างคอม พัฒนาผลิตภัณฑ์ทำการตลาดด้วยตนเอง มีรายได้กว่า 300,000 บาทต่อเดือนครับ ซึ่งบนพื้นที่พักอาศัยของนายเกียรติศักดิ์คำนนท์และนางแก้วผานิบุตรสองสามีภรรยา ผู้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอิ่มสุข ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 62 หมู่ 6 บ้านชาติ ตำบลบ้านยวด อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี สมาชิกกลุ่มครับกำลังจัดเตรียมวัตถุดิบ บางคนกำลังทอดหนังหมูทอดกล้วย เพื่อส่งต่อแผนกบรรจุภัณฑ์เตรียมส่งลูกค้าตามยอดสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ภายใต้แบรนด์อิ่มสุข สินค้า OTOP ระดับ 5 ดาว ส่งจำหน่ายทั่วประเทศครับ กระตุ้นเศรษฐกิจระดับชุมชน เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชน พร้อมเตรียมส่งต่อทายาทหวังให้คนรุ่นใหม่พัฒนารูปแบบต่อยอดผลิตภัณฑ์ สร้างสรรค์นวัตกรรมตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง โดยนายเกียรติศักดิ์คำนนท์กล่าวว่า จุดเริ่มต้นของการทำอาชีพค้าขายก็เริ่มเมื่อปี 2547 ขณะนั้นตนและภรรยาทำแคบหมูจำหน่ายเพียงอย่างเดียวครับ มีรายได้เลี้ยงครอบครัวไม่กี่หมื่นบาทต่อเดือน ได้เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในช่วงปี 2556 อาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาและการส่งเสริมสนับสนุนจากส่วนราชการ ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอิ่มสุขทำให้กลุ่มมีศักยภาพในการผลิตสินค้ารองรับยอดสั่งซื้อที่เข้ามาเป็นจำนวนมากครับ ทั้งแคบหมูไร้มันซึ่งก็เป็น OTOP ระดับ 4 ดาว หมูกระจก หมูกรอบแก้ว กล้วยอบเนย กล้วยเบรกแตก และข้าวเกรียบปลา ทุกผลิตภัณฑ์มีเครื่องหมายอย.รับประกันคุณภาพ รับรองความอร่อยทุกถุง ต้นทุนวัตถุดิบหลักๆ ก็คือน้ำมันปาล์มครับ ต้องใช้ทอดทุกวัน ทอดเพียง1ครั้งต้องเปลี่ยนใหม่ ใช้มากถึง 10 ปี๊บต่อสัปดาห์ โชคดีน้ำมันเก่ามีผู้มารับซื้อถึงแหล่งครับ ในส่วนของหนังหมูสดนั้นก็สั่งซื้อมาจากภาคเหนือที่ผ่านการหมักเรียบร้อย ทอดแล้วก็จะมีรสชาติอร่อยครับส่วนกล้วยก็มีทั้งซื้อในพื้นที่และซื้อจากจังหวัดเลย ซึ่งต้นทุนดังกล่าวครับก็มีราคาไม่แน่นอน นอกจากนี้ก็ยังมีค่าใช้จ่ายประจำอาทิค่าแรง ค่าเชื้อเพลิงในการผลิตสินค้า ค่าน้ำมันรถขนส่งสินค้าเป็นต้นครับ ในส่วนของการลดต้นทุนด้านพลังงาน ก็มีหน่วยงานจากกระทรวงพลังงาน ในการสนับสนุนเทคโนโลยีและองค์ความรู้ด้านพลังงาน ทั้งกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานี ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้อีกทางครับด้านนางแก้วผานิบุตรครับก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าค่าแรงที่จัดสรรให้กับสมาชิกเป็นรายวัน แบ่งเป็นแผนกทอดก็จะได้วันละ 300 บาท ส่วนแผนกบรรจุภัณฑ์ได้วันละ 200 บาท การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ก็มีหลายขนาดครับ ตามชนิดสินค้า มีราคาส่งตั้งแต่ 10 บาทถึง 120 บาท ส่วนการขนส่งก็จะมีทั้งขับรถส่งถึงที่ ขนส่งทางเอกชน และลูกค้ามารับเองครับ โดย 1 เดือนก็จะส่งประมาณ 20 วัน มีรายได้ประมาณวันละ 12,000 บาท หรือประมาณ 250,000 บาทถึง 300,000 บาทต่อเดือนครับกำไรก็จะอยู่ที่ 30% ของรายได้หลักหลังหักต้นทุน ในส่วนของกิจกรรมร่วมกับชุมชน ทางกลุ่มได้นำเศษวัตถุดิบทำเป็นปุ๋ยหมักแจกจ่ายให้กับเกษตรกร การส่งเสริมให้ชุมชนปลูกกล้วยส่งจำหน่ายให้กับกลุ่ม และสนับสนุนนักเรียนในการใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมให้มีรายได้เสริมครับ แบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง นอกจากนี้ยังสนับสนุนข้าวเกรียบปลา สินค้าจากกลุ่มวิสาหกิจปัตตานี มาทอดจำหน่ายมีรสชาติอร่อย ลูกค้าติดใจสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันสินค้าของกลุ่มส่งจำหน่ายทั่วประเทศอาทิร้านปึงเงี่ยเซียง ซึ่งเป็นร้านของฝากในปั๊มปตท. ร้าน OTOP ประชารัฐ ร้านวีทีแหนมเนือง โรงพยาบาลอุดรธานี โรงพยาบาลเอกอุดรเป็นต้นครับ การออกร้านจำหน่ายร่วมกับหน่วยงานราชการอาทิตลาดคลองผดุงกรุงเกษม หรือออกงานร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตร กระทรวงพลังงาน กรมพัฒนาชุมชนเป็นต้น รวมถึงมอบหมายให้บุตรสาววัย 23 ปี รับผิดชอบด้านบัญชีและช่วยต่อยอดด้านการตลาด การสื่อสารยุคใหม่ การประชาสัมพันธ์ที่ต้องอาศัยสื่อสังคมออนไลน์ การพัฒนาสินค้ารูปแบบใหม่ๆ และขั้นตอนกระบวนการการทำเอกสารการค้าที่เป็นมาตรฐาน ซึ่งก็ต้องใช้ศักยภาพของคนรุ่นใหม่ดำเนินกิจการต่อจากคนรุ่นเก่าต่อไปครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง